สวัสดีครับ ขายพันธุ์มะนาวเลมอนภาคใต้นะครับ วันนี้พามาชม ต้นพันธุ์ มะนาวเนื้อหวานนะครับ มะนาวเนื้อหวานสามารถ เอาผิว หรือเอาเนื้อที่เป็นสีขาวนะครับ ของผลเนี่ย มารับประทาน หรืออาจจะเอามาปรุง ทำเป็น เส้น มะละกอแทนเส้น มะละกอนะครับ ปรุงเป็นส้มตำเนี่ยรสชาติหวานอร่อยมากเลย วันนี้ผมให้มาชมผลนะครับ ต้นนี้ดกมากเลย อายุประมาณตัวนี้ประมาณเกือบ3 ปีแล้ว นี่คือลำต้นมันนะครับผม เนี่ยครับ แต่ลำต้นต้นนี้เนี่ยมันจะขึ้นพาดบนค้างอะครับ มันจะห้อยอยู่บนค้างอะครับ สวยงามมากเลย นี่จะให้ชมนี่ลูกเขียวนะครับ นี้ก็อีกสักพักหนึ่งถึงจะเด็ดได้ นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน นี่เป็นผลของมันเนี่ยครับ ลักษณะเทียบกับมือผมนะครับ ความโตเนี่ยครับผม โอเคปลูกต้นเดียวก็หักต้นอายุหลายปีเนี่ยก็ มีอยู่หลายผลนะครับ โอเคเนี่ยใหญ่ประมาณนี้เลย เนี่ยลูกนี้ใหญ่มากเลย นี่ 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 นี่ผลก็ผมได้รีวิวให้ชิมให้ชมแล้วนะครับ วันก่อนที่ว่า ผมชิม รีวิว ไอ้ตรงส่วนของมะนาวเนื้อหวานนะครับ โอเค ฝนเริ่มตกแล้ว โอเค แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ